วันละมาของสาม
หนักนะ ถ้าหนักมากนั้นไม่ปักโนนเลย
เอาไว้แล้วต้องเบลอ
เบลอ
ผู้ต้องหาก็เบลอเองไงคะ
ก็มีที่ต้องมีโจมอะ ได้โจมอะ นี่มันโอ้อยู่ใน มันจะอยู่เนี่ย
ตรงอ๋อ มันทำมาแบบนี้แล้ว ไม่ใช่ที่เป็นรูแล้วเนาะ
แต่ว่าแต่เล็กก็จะโอ้ โอ้ อันเล็ก
ใช่ ใช่ ใช่
เดี๋ยวนี้มันจะโอ้มาเป็นอันใหญ่ โอ้ มีข้างใน ข้างในก้อนละเอา แต่มันนี่เห็นไหม มันแต่ก้อนนั้นคือมันมามัดอ้อที่ มัดอ้อที่เลย
ใช่
นี้แล้วเกือบโล
นี่ 2 โลกว่า ตอนนี้เมื่อก่อน
2 โลกว่า
กิโลละ 3 ล้าน เดี๋ยวนี้เหลือสัก 3 แสน
โอ้ เมื่อก่อนแพงมากเลย
แพงมาก เมื่อก่อนกิโลละนะ
มันช่างไอ้
อายุ 999 เป็นของว้าเมืองยอน
ว้าเมืองยอน WY
WY WY ย่อมาจากว้าเมืองยอน
แล้วไอ้นี่ที่เม็ดปั๊มตา
ไอ้เนี่ยเป็นเมท 100%
สารบริสุทธิ์มากกว่า
อันนี้ง่ายๆ คือเมทแอมเฟตามีนประมาณ 100% 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ เกือบ 100% แต่อันนี้เป็นผสมของเจือจางประมาณ 30% เป็นเมท ประมาณ 20 กว่าถึง 30% เอง
ก็
นะครับ มันต้องกัดจะถึงจะแตก ใช่ไหม อย่างเงี้ย
อันนี้
ครับ แต่ว่ามันไม่ได้ผลิตในประเทศไทยครับ มันผลิตมาจากโรงงานที่
มันน่าจะสีมันน่าจะเหมือนกับเข้มกว่านี้มั้ง
ต่างประเทศ
หรือว่ามันดู
แต่หรือกลิ่นมะลิ กลิ่นอะไรเยอะแยะเลย แล้วแต่ครับ มีหลากหลายกลิ่นครับ แต่ว่าถ้าจะดูเนี่ย ต้องดูความแข็ง ความแข็งเนี่ยมันจะชี้ได้ว่าผลิตจากโรงงานในต่างประเทศหรือเป็นโรงงานต้นผลิตต้นแบบในการผลิตหรือเปล่า อยู่ตรงนั้นมากกว่าครับ นะครับ
ไอ้แอปเปิลนี่
มันมีกรสแอปเปิล กลิ่นแอปเปิลก็มีครับ
ไม่ ที่เป็นถุงดำแล้วก็มีโลโก้เหมือนแอปเปิลอะ ไอ้โลโก้ของไอโฟนอะ
ไอ้บอก อ๋อ ไม่ได้จ่ายครับ
ว่าไป ว่าไป
2,000 เม็ด ก้อน 10,000 หนึ่งก้อนมีอยู่ห้ามัด เท่ากับ 10,000 เม็ด
10,000 เม็ด
เนี่ย ก้อนหนึ่งเนี่ย
ก้อนหนึ่ง 10,000 เม็ด
ไปชั่งกิโลได้เลย
อันนี้คือ
เราลองชั่ง
ที่จำนวนปริมาณคร่าวๆ ที่เรา
นะครับ
เขาก็เลยใช้พื้นที่ข้างเคียงเนี่ย ซึ่งเป็นเขตรอยต่อ เขาเรียกว่าเขตรอยต่อจังหวัดระหว่าง อำเภอทับปุดจังหวัดพังงากับอำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์นะเป็นเขตรอยต่อนะครับเขาข้ามไปเขตพนมพื้นที่ที่เราจับได้นะเขาไปทำตรงนู้นนะครับแล้วก็เราด้วยปฏิภาณไหวพริบของตำรวจสืบสวนสภ.ทับปุดเนี่ยเห็น ผิดสังเกตพฤติกรรมว่าขับนั้นมันก็เลย ตาม ไปอย่างใกล้ชิดทีนี้ พอมันข้ามเขตไป ต่างจังหวัดแล้วเนี่ยก็ยังไม่ลดละยังมีความ รู้สึกรับผิดชอบที่ว่าเอ๊ะมันจะต้อง ไปเกี่ยวข้องกับทำอะไรไม่ดีเกี่ยวกับยาเสพติดแน่ก็เลยเนี่ย ก็เลยเป็นได้ผลงานมาเป็นที่ได้มานำมาแถลงข่าวเนี่ยครับ
นะครับเพราะว่าเป็นเราขึ้นไปแล้วก็ไปเจอของกลางอยู่ใกล้ขนำนะครับอยู่ใกล้กับขนำของผู้ต้องหานะครับทางการภาคเศษอยู่ก็แต่ มันอยู่ในข้อมูลของสืบสวนอยู่แล้วนะครับก็ไม่งั้นเราก็ไม่ตามไปนะครับเหตุผลเราตามไปเพราะอยู่ในเป้าหมายคนกับรถเป้าหมายและคนเป้าหมายที่เราตามอยู่แล้วครับ เราเรียกว่าเป็นจุดพักยานะครับเพราะโดยคนร้ายอาจจะใช้ช่วงตำรวจนะครับเข้าตั้งด่านเข้าเทศกาลสงกรานต์นะครับก็ถือเป็นโอกาสของคนร้ายที่จะพักยาไว้นะครับ ในช่วงที่หมดก็ต้องทำภารกิจอย่างอื่นเยอะมากนะครับ
ที่บริเวณใกล้เคียงเนี่ยไม่มีบ้านเรือนของคนอื่นอยู่เลยมีแต่สวนยางพาราแล้วก็ ป่าละเมาะเชิงเขา
ครับ
เขาสูงชันนะครับ
เป็นที่เปลี่ยวด้วย
ที่เปลี่ยวนะเปลี่ยวเพราะว่าไม่มีบ้านเรือนใครคนอื่นอยู่ใกล้ๆ
มีหลังเดียวมีหลังเดียว
คือมันถึงมองได้ว่ามันไม่ใช่สถานที่ที่ เป็นที่ เป็นแค่พักยาไว้นะฮะมันก็เลย ผมมาว่ามันเป็นที่พักยาเพื่อจะ ส่งยาต่อไปในสถานที่อื่นๆ